นายภัครธรเทียนชัย ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและชาวบ้านหมู่ สิบหก คลองอาราง ร่วมเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับคณะอนุกรรมการรางวัลสมัชชาสุขภาพแห่งชาติ นำทีมโดยแพทย์หญิงประนอมคำเที่ยง นายแพทย์ชาตรีเจริญสิริ ลงพื้นที่เพื่อประกอบการพิจารณารางวัลสมัชชาสุขภาพแห่งชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พร้อมรับฟังผลการดำเนินงาน ซักถามแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และให้ข้อเสนอแนะแก่ภาคีเครือข่าย ที่มีส่วนร่วมดำเนินงาน ทั้งภาคประชาสังคม เอกชน วิชาชีพ ราชการ และการเมือง และเยี่ยมชมศูนย์เรียนรู้ธรรมนูญสุขภาพบ้านคลองอาราง รางวัลสมัชชาสุขภาพแห่งชาติจัดขึ้นเพื่อต้องการยกย่องเชิดชูเกียรติ สร้างกำลังใจให้กับคนทำงานในพื้นที่ เพื่อให้เป็นตัวอย่างและสร้างแรงบันดาลใจให้กับภาคีเครือข่าย ที่สนใจนำธรรมนูญสุขภาพไปใช้ เพื่อการพัฒนาและขับเคลื่อนนโยบายสาธารณะ เพื่อสุขภาพแบบมีส่วนร่วม บ้านคลองอาราง ตำบลบ้านแก้ง อำเภอเมืองสระแก้ว ถือเป็นหมู่บ้านแห่งแรกของจังหวัดสระแก้ว ที่ได้มีการนำธรรมนูญสุขภาพ มาเป็นเครื่องมือในการพัฒนานโยบายสาธารณะ เพื่อสุขภาพแบบมีส่วนร่วม โดยได้ประกาศใช้เมื่อวันที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ในการจัดทำธรรมนูญสุขภาพบ้านคลองอาราง เป็นกระบวนการดำเนินการที่เริ่มต้นจากนายพัฒนาพรหมเผ่าผู้ใหญ่บ้าน เป็นผู้นำในการขับเคลื่อน ด้วยการจัดเวทีพูดคุยกับชาวบ้านทุกหลังคาเรือน จนได้ข้อตกลงร่วมกันในแต่ละประเด็น หลังจากนั้นได้เชิญภาคประชาสังคม ภาควิชาการ ภาคราชการ มาให้ข้อเสนอแนะ จนมีการยกร่างและประชาวิจารณ์รับฟังความคิดเห็น จนเกิดเป็นธรรมนูญสุขภาพบ้านคลองอาราง
ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยนะครับคนในพื้นที่คนในหมู่บ้านเราก็ต่างคนต่างอยู่ นะครับแล้วก็ เจ็บไข้ได้ป่วย ด้วย โรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะครับแล้วก็บางคนก็เจ็บไข้ได้ป่วยด้วยพฤติกรรมของตนเอง เช่นดื่มสุราอะไรพวกนี้สูบบุหรี่ นะครับแล้วก็ขับรถเร็วเที่ยวเตะอะไรพวกนี้เล่นการพนันพวกนี้ นะครับ เมื่อเห็นคนเจ็บไข้ได้ป่วยเยอะนี่ มันก็เป็นเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้ อยากจะทำอยากจะให้เขาได้ ไม่มีความทุกข์ อยากให้เขาได้ มีมีอยู่มีกินมีรายได้ที่ดีขึ้นตอนนี้ก็เลยไปได้ไปประชุมหลายพื้นที่ก็เห็นว่าเออแนวทางการทำงานในเรื่องเรื่องเหล่านี้มันมีเครื่องไม้เครื่องมืออยู่ ก็คือธรรมนูญสุขภาพที่ทำการทำงานมีเป็นขั้นเป็นตอนมีการประชุมมีการรับฟังความคิดเห็นมีการพบปะกันนะครับก็เลยพากันทำเรื่องของธรรมนูญสุขภาพเมื่อทำเสร็จแล้วมันก็เป็น เป็นเหมือนกับเป็นข้อตกลงร่วมกัน
ในแต่ละหมวดของธรรมนูญสุขภาพได้มีการมอบหมายเจ้าภาพหลักอย่างชัดเจน มีการดำเนินการอย่างต่อเนื่องโดยใช้กลุ่มคนสามวัยดำเนินกิจกรรมตามจารีตประเพณีของหมู่บ้านทั้ง สิบสอง เดือน เพื่อเชื่อมโยงจิตใจของผู้คนในหมู่บ้าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มเยาวชน มีการสร้างกิจกรรมกีฬาต้านยาเสพติด การอนุรักษ์ธรรมชาติสิ่งแวดล้อม โดยการปลูกป่าชุมชน การสร้างฝายประชาอาสา จนเกิดเป็นวิถีชีวิตความพอเพียง เกิดเป็นหมู่บ้านปลอดสุรา เลิกบุหรี่ การพนัน มีการจัดระเบียบสังคม ทำให้ประชาชนอยู่กันอย่างสันติสุข ด้วยตามหลักจารีตประเพณี ศาสนา วัฒนธรรม รายได้พออยู่พอกินตามโครงการสระแก้วเมืองแห่งความสุข ภายใต้ สี่ ดี วิถีพอเพียงในระดับหมู่บ้านได้รับรางวัลหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบชนะเลิศระดับจังหวัดประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
สิ่งที่ได้มาจากธรรมนูญนี่ ก็คือ คนเนี่ยเลิกเล่นการพนันจริงๆแล้วก็ หวยหุ้นก็เลิกไปเลยเด็ดขาดนะครับไม่มีนะในหมู่บ้านก็หันมาทำอย่างอื่นนะครับหันมาทำอย่างอื่นอย่างเป็นเกษตรอย่างอย่างถูกกฎหมายนะครับก็ก็เลยเลิกไปแล้วก็การพนันก็ไม่มีในหมู่บ้าน แล้วก็ทีนี้ก็มาออม รู้จักเก็บรู้จักทำบัญชีครัวเรือนรู้จักออมรู้จัก ปลูกอยู่ปลูกกินแล้วมาชวนคิดอีกว่าธรรมนูญกินได้นี่แล้วก็ที่ที่เรียกว่าธรรมนูญที่กินได้มันก็หมายว่าหนึ่งองค์ความรู้ก็ได้มาแล้วทำปุ๋ยก็ทำเป็นทำเลี้ยงปลาก็รู้ว่าปลาต้องเลี้ยงยังไงถึงจะโตไก่จะเลี้ยงยังไงถึงจะรอดหยอดยายังไงฉีดวัคซีนกี่ครั้งนะครับมันเกี่ยวกับชโยงกันทั้งหมดเกี่ยวกับธรรมนูญมีความคิดร่วมกันเออยังไงก็ฉันด้วยฉันด้วยแล้ว ก็เลยเวลาประชาสัมพันธ์ก็บอกเขาพี่น้องทุกคนก็ได้มีคนมาลงนามมีพูดไม่ทุกคนทุกคนมีทุกตัวหนังสือเป็นของพี่น้องหมดพี่น้องตั้งกติกามา มาด้วยตนเองนะครับพอตั้งมาเราก็ต้องปฏิบัติเพราะเราต้องเดินตามคำคำที่เราพูดออกธรรมนูญไปเนาะออกกติกาออกกฎ เราไม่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 ทำมากก็ทำน้อยไม่ทำปีนี้ก็ทำปีหน้าแต่ละคนให้ขอให้ได้ทำขอให้ยึดไปเนี่ยดำเนินค่อยๆไปมันก็ มันก็ได้ผลเกิดขึ้นเรื่อยๆมันก็จะเป็นสิ่งที่ดีทำให้ มนุษย์ของเกิดมาทุกคนจะจะทำแต่สิ่งแต่สิ่งที่ดีๆนะครับ
เป็นผู้นำพาไหว้พระแล้วก็ ทุกเดือนจะมีกิจกรรมของ ของทางศาสนานะครับ เช่นปีใหม่นะครับก็พาลูกหลาน เป็นผู้ จับฉลากของฝันแล้วก็ให้ผู้สูงอายุ มาอวยพรให้ลูกให้หลาน แล้วก็ เดือนเดือนกุมภาพันธ์นะครับก็ทำบุญข้าวหลามบุญข้าวหลามบุญข้าวกี่ มีส่วนคือว่าให้ลูกหลานอย่างทำข้าวหลามเนี่ย ข้าวหลามเคยแต่ซื้อกิน ใส่ถุงพลาสติกมา ดึงออกจากถุงพลาสติกมาทาน ก็ไม่รู้ว่า ต้นตอมันมายังไงแล้วก็ เลยมาทำมาพาลูกพาหลานทำ
จังหวะก้าวจากธรรมนูญสุขภาพบ้านคลองอาราง มาเป็นธรรมนูญสุขภาพตำบลบ้านแก้ง ซึ่งเป็นตำบลแรกในพื้นที่จังหวัด Srakaew โดยประกาศใช้เมื่อวันที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และนำมาใช้เป็นเครื่องมือในการขับเคลื่อนโครงการบ้านแก้ง ตำบลแห่งความสุข ด้วย สี่ ดี วิถีพอเพียง ด้วยวิสัยทัศน์ของหมู่บ้านที่ว่า หมู่บ้านคนดี วิถีออมชอม ป่าพร้อมอนุรักษ์ พิทักษ์ธรรมาภิบาล ร่วมสร้างบ้านน่าอยู่ ฟื้นฟูประเพณี สุขภาพดีล้ำ คำพ่อต้องพอเพียง
จังหวัด Srakaew เราทำหมู่บ้านที่เราเรียกว่าหมู่บ้าน สี่ ดี วิถีพอเพียงนะครับ ซึ่งเราทำทุกอำเภออำเภอละหนึ่งแห่งนะครับ ที่คลองอารางนี่ก็เป็นจุดหนึ่งนะครับที่ทำเรื่องหมู่บ้าน สี่ ดี แต่ว่าที่คลองอารางที่ได้เริ่มทำมาก่อนเนี่ยก็คือในเรื่องของธรรมนูญสุขภาพ ซึ่งเป็นจุดเด่นของที่นี่อยู่แล้วนะครับ ทีนี้ในเรื่องธรรมนูญสุขภาพเนี่ยถามว่าดียังไงเนี่ยก็คือเป็นความร่วมไม้ร่วมมือของตั้งแต่ผู้นำ นะฮะตั้งแต่ผู้สูงอายุแล้วก็ผู้ที่อยู่อาศัยในที่นี้เขาจะมีการนัดมาคุยกัน นะฮะแล้วก็ทำธรรมนูญขึ้นนะเป็นข้อตกลงร่วมกันว่า ในหมู่บ้านเราเนี่ยจะอยู่กันยังไงจะทำยังไงก็มาคุยกันมาตกลงแล้วก็เขียนขึ้นมานะฮะเป็นเงื่อนไขต่างๆในหลายๆด้านด้วยความมีเหตุมีผลมีความพอประมาณมีภูมิคุ้มกันมีองค์ประกอบก็คือมีความรู้ด้วยแล้วก็ต้องมีคุณธรรมมีความซื่อสัตย์สุจริตด้วยเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นสิ่งที่ยั่งยืนนะครับซึ่ง หมู่บ้านคลองอารางเนี่ยก็เป็นต้นแบบหนึ่งที่เกิดขึ้นของจังหวัด Srakaew แล้ว หมู่บ้านนี้ก็จะเป็นต้นแบบและจะมีการขยายไปทั่วทั้งจังหวัดภายในระยะเวลาเร็ววันนี้นะครับ ครับผมขอบคุณครับ
หลายๆเรื่องที่ท่านผู้ว่าเมื่อกี้พูดเรื่อง สี่ ดีนะคะ ดีที่หนึ่งในเรื่องคนเนี่ยถ้าเราทำเรื่องคนดีแล้วเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรไม่ว่าจะเป็นเรื่องธรรมนูญหรืออีกหลายๆเรื่องที่เราทำแม้กระทั่งรัฐธรรมนูญเลยเนี่ยถ้าเราทำโดยคนดีเนี่ย มันก็จะทำให้เกิดความสำเร็จที่ประทับประทับใจมากๆก็คือสิ่งที่ ท่านจะเล่นเรื่องคนก่อนเล่นเรื่องการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ก่อนหลังจากนั้นเราจะมีกระบวนการพัฒนาสิ่งอื่นๆไม่ว่าจะเป็นสิ่งแวดล้อมเรื่องรายได้เรื่องสุขภาพมันจะตามมาเองถ้าเราพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ให้มีความคิดดีๆเกิดขึ้นได้ค่ะ
จากความร่วมมือของทุกภาคส่วน และการมีส่วนร่วมของผู้นำทั้งระดับอำเภอ ตำบล หมู่บ้านที่ให้การสนับสนุน ด้านความรู้วิชาการ ประกอบกับนโยบายจังหวัดสระแก้ว ดำเนินการขับเคลื่อนโครงการสระแก้วเมืองแห่งความสุข สี่ ดี วิถีพอเพียง ซึ่งการนำเอาธรรมนูญสุขภาพมาเป็นมาตรการทางสังคม หรือข้อตกลงร่วมกันของสังคม มาเป็นการดูแลสุขภาวะของประชาชน และจัดแนวทางพัฒนาสุขภาวะโดยใช้ธรรมนูญสุขภาพขยายครอบคลุมทั่วทั้งจังหวัดสระแก้วในอนาคตอันใกล้